สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ ของคุณกันต่อ <laughs> มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 16 ถึง 31 มกราคม 65 นี้นะคะ เป็นช่วงหลังของเดือนแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรเรามาดูกัน เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วไปนะจ๊ะหนูจ๋ามาดูกันซิว่า ในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรไฟเมษสิงห์ธนูมา โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูได้หมด เดี๋ยวฮาเป็นเทช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหรอจ๊ะทำพรานปรับตัวปรับใจกับอะไร เดินทางไปไหนเหนื่อยกับงานมากเลยเหรอ งานเยอะ ความรักก็ถูกแหวนมีความเศร้าโศกเสียใจกับบางสิ่งบางอย่าง ความต้องการกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ไปส่องใครเขาอยู่ ไปส่องใครเขาไฟ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูไพ่ของเขาก่อน ไพ่ของคนที่คุณรักค่ะ ไพ่ของคนที่คุณรัก คนที่คุณรักน่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง ไปแอบดูเขากัน ไปแอบดูเขาไปดูเขากัน ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ มา ไพ่ของเขา The World ค่ะ The World คือการจบสิ้นหรือการเริ่มต้นใหม่ The Death โอ้ The Emperor จ้า โอ้ Major Arcana ล้วนๆเลย การจบสิ้นกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นจากบางสิ่งบางอย่างเหรอ เริ่มต้นความรักใหม่เหรอ เดี๋ยวนะอาจารย์ขอดูก่อนนะ สามถ้วย โอ้โอ มีสามถ้วยอีกแล้ว อ่ะ มา ของคุณไฟ พักนี้อาการของคุณเป็น The High Priestess ค่ะ อาการเลือดจะไปลมจะมาขึ้นขึ้นลงลง The High Priestess เป็นราชินีพระจันทร์ ราชินีที่อยู่ในเงามืด แต่มีความสลับซับซ้อนในด้านของอารมณ์ ดูเป็นคนที่มีความลับเยอะ ดูเป็นคนที่มี sex appeal เซ็กที่ดึงดูด ดูเหมือนจะง่ายแต่ยาก ดูเหมือนจะยากกับง่าย ดูเหมือนง่ายๆ ยากๆ อะไรก็ไม่รู้ คืออารมณ์ไม่คงที่ อารมณ์คุณเป็นคนแบบว่า3 นาที 4 status แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเข้าหา หรือรักของคุณที่มีอยู่อาจจะเป็นรักที่ไม่ชัดเจน รักซ้อนซ่อนเงื่อน มันเป็นอะไรเดี๋ยวบอกรัก เดี๋ยวบอกเลิก เดี๋ยวบอกอยู่ เดี๋ยวบอกไป ปรับตัวปรับใจไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่ แต่มีคนเข้าหาเยอะ ส่วนคนที่เข้าหานั้นอาจจะมีครอบครัวแล้ว มีเจ้าของแล้ว หรือคุณเป็นคนมีเจ้าของแล้วก็ได้ ความรักของคุณอาจจะ เป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นบอกใครก็บ่ได้บ่ได้บอกบ่ได้อะไรอย่างเงี้ย Temperance กับ10ไม้เท้า10ไม้เท้ามีการเปลี่ยนแปลงในด้านของการทำงานบางคนย้ายบ้านย้ายงานย้ายการย้ายแผนกมีโอกาสแล้วก็ในด้านความรักหรือคุณพยายามจะปรับอารมณ์อะเหมือนเราเป็นไบโพล่าหรือเปล่าวะเดี๋ยวอาการขึ้นเดี๋ยวอาการลงพยายามปรับอารมณ์ Temperance คือการปรับการ balance ให้ อารมณ์มันคงที่หน่อยเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยากเดี๋ยวอยากเดี๋ยวเบื่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะบ้าอยู่แล้ว <laughs> อารมณ์นั้น10ไม้เท้าคือการแบกรับค่ะคุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวแบกรับความรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวการงานการเงินลูกเต้าพ่อแม่พี่น้องนะคะยังเหนื่อยอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่บางทีมันความสัมพันธ์ของคุณกับใครมันอาจจะถูกแฝงไว้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยหรือว่าความสัมพันธ์พัฒนาไม่ได้เลยคุณรู้สาเหตุเขารู้สาเหตุต่างคนต่างรู้สาเหตุในความสัมพันธ์นี้เลยต้องนิ่งๆทำอะไรไม่ได้นิ่งๆเฉยๆอยากจะไปแต่ไปไม่ได้อยากจะอยู่ก็อยู่ไม่ได้คุณไปแอบสืบแอบส่องใครเขาอยู่หรือคุณพยายามจะหา อารมณ์ของการเริ่มต้นอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่ในบางสิ่งบางอย่างเขาดู The High Priestess ของคุณคืออะไร The High Priestess กับ The Sun มาประกบกันแบบนี้อย่างที่บอกอารมณ์เบื่อๆอยากๆเดี๋ยวมีความสุขเดี๋ยวเศร้าเหงาซวงประมาณนั้นเดี๋ยวก็มีความสุขดีๆลันลาลันลาลันลาอีกวันนึงนั่งเป็นหมาหงอยเลย <laughs> อารมณ์นั้นการงานมีความสำเร็จดีค่ะการงานมีความสำเร็จดีชีวิตคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะไฟเมษสิงห์ธนูแต่ใจลึกๆที่ซ่อนไว้บอกใครก็ไม่ได้ความเสียใจความเศร้าความทุกข์กายทุกข์ใจการเสียดายสูญเสียกับบางสิ่งบางอย่างจนทำให้คุณหยุดนิ่งกับทุกๆสิ่งอย่างแล้วคืออยากเบรกอยากพักอยากฟื้นฟูร่างกายอยาก ฟื้นฟูจิตใจระวังเรื่องของสุขภาพด้วยคุณในเดือนนี้สุขภาพไม่ดีระวังการติดเชื้อโควิดหรือระวังการไปในสถานที่ชื่อเป็นชุมชนอย่าลื่นอย่ารั้นราให้มากนักดูด้วยดูด้วยดูด้วยนะจ๊ะ มีเรื่องของความไม่สบายเข้ามาเยอะนะมีไพ่ถึง2ใบเลยนะดูด้วยนะคะว่าคุณเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มันเสี่ยงเกินไปไหมผู้คนเยอะไปเดี๋ยวไปเที่ยวสนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย10ดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลยมีเหตุที่ต้องเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวระวังอุบัติเหตุระวังเรื่องการตกงานการเลิกราอย่าร้างจบแบบจบอะจบอะจบอะมันต้องจบอะมันไม่จบไม่ได้แล้วอะ เครียดทีเดียวนะคะการวางแผนสำหรับชีวิตคงเป็นสิ่งสำคัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณ Page of Wands คืออะไรคุณกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนเนี่ยขอดูความมุ่งหน้าของคุณ มุ่งหน้าการรอคอยการลงทุนใดๆการลงทุนในหุ้นการลงทุนดอยอยู่เดี๋ยวก็รอก่อนเดี๋ยวจะหลุดจากดอยรอหน่อยรอนานนิดนึง ความรักก็รอเขาอยู่กับเขาก็ไม่กลับมาหรือเปล่า The Lover รักที่เขาไม่เลือกหรือคุณเองก็ไม่ได้เลือกเขาแต่มันเป็นความรัก เป็นความผูกพันเป็นความรู้สึกว่าเราคิดถึงใครคนหนึ่งแล้วมันตัดออกจากใจไม่ได้คิดถึงเขารักเขาอะไรอย่างเงี้ย Justice เพราะว่าคุณรู้ว่าที่ความรักที่ผ่านมาไม่ได้ความยุติธรรม คุณอาจจะคุยกับราศีธนู ราศีตุล ราศีเมถุน ราศีพฤศจิก ราศีเมษ มีความรู้สึกถึงอะไรที่มันอยู่แล้วมันทำให้คุณขาดความสุข คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินออกไปจากสิ่งนี้แล้ว ถามว่าอยากเดินออกไปไหมก็ไม่ได้อยากเดิน แต่อยู่ไม่มีค่า ไม่มีราคา ไม่มีความสุข ไม่มีอะไรสักอย่างเลยในชีวิต มีแต่ความสุขเศร้า มีแต่ความทุกข์เศร้าเหงาซวง ไฟบอกไม่ไหวแล้ว ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว แต่เดินจากไปก็ตัดสินใจยากเต็มทน แต่คุณมีความมุ่งมั่นและ คุณมีความมุ่งมั่นว่าคุณจะเลิกให้ได้ คุณจะตัดให้ได้ คุณจะพยายามรักตัวเองให้ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะบางคนเป็นครูบาอาจารย์ ชอบสั่งชอบสอนให้คำปรึกษา หรือเป็นคนที่พูดจาสร้างแรงบันดาลใจ เป็นครูสอน เป็นคนฉลาด จบมาสาขาหนึ่ง แล้วก็ไปประสบความสำเร็จกับชีวิตอีกแบบหนึ่ง จริงๆคุณปรับตัวเรียนรู้ มีทั้งรักเก่ารักใหม่ แต่รักมันไม่ค่อยดีอะประมาณนั้นอะ พยายามจะตัดสินใจอยู่ให้ได้กับตัวคุณเองให้มากที่สุด The Moon ความรักไม่ปลอดภัย ความคลุมเครือ สถานการณ์รักมันคลุมเครือ มันไม่มีอนาคต มันไม่มีทิศไม่มีทาง หรือใครคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในความรักที่เป็นรักซ้อน รักที่ปิดบังซ่อนเร้นบอกใครก็ไม่ได้ แต่มันจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะไปสืบไปส่อง และรู้เรื่องราวของใครบางคน ความลับเขาอาจจะถูกเปิดเผยมาทำให้คุณจบ ทำให้คุณไปส่องแล้วเจ็บ ส่องเองเจ็บเองนักเลงพอร้องไห้เองทุกเองหมั่นไส้เอง ประมาณนั้น นะจ๊ะ คุณอาจจะคุยกับราศีมีน อ่ะ ไปต่อสิ คนที่คุณรักค่ะ เขามี The World มี The Death มี The Emperor ค่ะ อาจารย์มองว่าความรักของเขามีการสิ้นสุดไปในรักของเขาในบางคนน่ะ เขาจบกันไปแล้ว แต่การเริ่มต้นใหม่กับ The Emperor เขามีรักครั้งใหม่แล้วค่ะ เขามีรักไม่ใช่ครั้งใหม่สิ คนเก่าก็มา คนใหม่ก็มี คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่า รักครั้งเก่า เขาอาจจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีเด็กเข้ามาในชีวิตเขานะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนแก่ๆหน่อย ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ เป็นเจ้านาย เป็นคนที่มีบุญบารมีวาสนาลูกน้องเยอะแยะ คนคนนี้ชอบสั่งชอบ control ขี้หึงขี้หวงแต่เงียบ หรือในบางคนนะ อาจจะเงียบเวลาเงียบเงียบมาก แต่เวลาพูดก็พูดเยอะอะเด็ดขาด เป็นคนเด็ดขาด ขอดู The World เขาหน่อย The World เขาคืออะไร The World เขาคืออะไร The Moon The World The Moon ความรักที่เขาปิดซ่อนคนคนนี้น่าจะมีเจ้าของแล้วบางคนมีครอบครัวแล้วด้วยแหละ ความรักที่มันปิดบังซ่อนเร้นความรักที่มันไม่ปลอดภัยสำหรับเขาเลย The Empress เขารักใครคนหนึ่งที่เป็น The Empress ของเขาค่ะอาจจะมีแม่ของลูกเขาก็ได้หรือใครคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวรู้สึกถูกอกถูกใจทั้งหน้าตาทั้งโปรไฟล์ทั้งเงินทองดีหมด หรือ เขาค่อนข้างจะรักคนคนนี้และเขาไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้อยู่เป็นคุณหรือเปล่าคนคนนี้ทำให้เขาเสียใจผิดหวังเสียความรู้สึกมาก่อนทำให้เขาช้ำมาก่อน ในความรักความสัมพันธ์นี้มันเคยพังกันไปแล้วแหละมันเคยพังกันไปแล้วมันเคยจบกันไปแล้วแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือคนคนนี้กลับมาแล้วใจ The Lover ใครบางคนที่เคยพังกับเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะเขายังรักยังคิดถึงถามว่ารักไหมรัก ไพ่ของ The Lover เป็นไพ่ของพรหมลิขิตเนื้อคู่นะจ๊ะอาจจะเป็นคู่อะไรกันคู่หนังคู่กระดูก คู่อะไร เขามีการเริ่มต้นใหม่แต่ว่าเขาก็จะนิ่งๆเฉยๆกับความสัมพันธ์ที่เข้ามามีเด็กมาชอบก็เฉยๆสามถ้วยความรักของเขามีอะไรซ่อนเร้นปิดบังระวังให้ดีด้วย 9พักนี้เขาพยายามรักตัวเขาเองนะเขาไม่อยากจะเริ่มความสัมพันธ์รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายเขาไม่อยากเริ่มความสัมพันธ์ The Devil ความรักที่อาจจะเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนแอบคบแอบคุยแอบกิ๊กกัน รักครั้งนี้เป็นรักที่ไม่ดีนะคะบอกตรงๆเป็นรักที่ไม่ดีแต่ก็อยากมีกันไว้เป็นรักที่ไม่ดีแต่ว่ามันเป็นรักที่มันผูกจิตผูกใจ มันไม่สามารถขาดจากกันได้คิดถึงกันอะไรอาวรณ์ห่วงหาอาทรคิดถึงรักลุ่มหลงมันเป็นความลุ่มหลงรักไม่ดี เขาไปหลงรักใครสักคนที่มีเจ้าของหรือตัวเขาเองมีเจ้าของแล้วลุ่มหลงมากๆตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะทำยังไงดีเขาไม่ได้มีรักแค่2คนมันมี3มี4ด้วยจะบอกให้เลย Two of Cups เขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นกับความสัมพันธ์นี้นิ่งๆเฉยๆ Justice ใครคุยก็คุยถ้าใครไม่คุยก็ไม่คุยใครอยากอยู่ก็อยู่ใครไม่อยากอยู่ก็ไปคุณอาจจะคุยกับราศี เมถุนเมษพฤศจิก มังกรแล้วก็ตุล คือเขาพยายามอยู่ในตาชั่งของเขาความพยายามให้ความยุติธรรมกับทุกๆคนที่เข้ามา มีการพูดคุยกับทุกๆคนที่เข้ามา Wheel of Fortune ค่ะเขามีคนเก่าๆกลับคืนมาจริงคนที่เป็นความรักของเขาคนที่เขาไม่เคยลืมได้ไปจากหัวใจบางคนห่างหายกับเขาไปแล้วเลิกกันไปยังมีใครกลับมานะความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อสิไปต่อ เดี๋ยวนะ ไปต่อ แป๊บหนึ่งนะคะ ไปต่อซิว่าในความรักความสัมพันธ์นี้ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เอาไพ่ชุดไหนดี ใช้จนหมดแล้วไม่อยากใช้ไพ่ตัวเก่า อาจารย์จะเอาไพ่ชุดไหนดี ไหนดูไพ่ชุดนี้สิ อยากเปลี่ยนไพ่ใหม่บ้างอะ โอเค เอาชุดนี้แล้วกัน เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขารอคุณอยู่ค่ะ เขายังกำคุณไว้ในมือแน่นเลย แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง เขามี7ถ้วย เขาไม่รู้ว่าเขาจะเลือกเดินทางไหน เพราะว่าเขามีช้อยเยอะเกินไป ช้อยที่เข้ามาก็เป็นช้อยที่เขาต้องการ เขาชอบ หรือเขาเป็นคนขายฝันไม่รู้ เขาขายฝันอะไรให้กับคุณไว้ Judgment คือการปลดปล่อย เขาอยากปลดปล่อย เขาอยากหลุดพ้น เขาบางคนคนหนึ่งที่กลับมา เขาพยายามทำใจนะ พยายามโฟกัสกับงานกับเงิน3ถ้วย คนคนนี้ชอบปาร์ตี้ชอบเซ็ก ชอบปาร์ตี้ชอบเซ็ก ชอบมีคนเข้าหา คนรายล้อมเขาเยอะมาก ค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์ ค่อนข้างจะรั้นราปาร์ตี้ ประมาณนั้น แต่เขาให้ความสัมพันธ์กับทุกคนเป็นสถานะที่แบบไม่ชัดเจน คุยได้ คบได้ คุยได้ แต่ไม่ให้ความชัดเจนกับใครสักคน ที่เขาให้สถานะนั้นก็คือคุย คุยบ้างก็คุยกลับ อยากคุยก็คุย ไม่อยากคุยก็ไม่คุย และไม่มีสถานะ ไม่มีทิศ ไม่มีทางในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณล่ะ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขานะตอนนี้คะ ไฟเมษสิงห์ธนู คิดยังไงกับเขา เสียใจกับสิ่งที่เขาทำ เสียใจ เสียดายที่เราทุ่มเทอะไรให้ไปแต่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย มีความขัดแย้งในตัวเอง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ควรจะจบ ควรจะพอ คุณรู้ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณ คุณไปสืบไปส่อง คุณไปเห็นเขาทำอะไรลับหลัง ไปถามเขาเขาก็ไม่ตอบ ประมาณนั้น คุณกลับมารักตัวเองค่ะ 9เหรียญ การกลับมารักตัวเอง ซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ใส่ไปแต่งหน้าทำผม ทำตัวเองให้ดูมีสง่าราศี ทำให้เขาเสียดายเล่น <laughs> ดีมาก ดีมาก และพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป แต่เดินออกไปกี่ครั้ง กี่ครั้งก็ต้องกลับมาทุกครั้ง เพราะมีความผูกพันกันอยู่ตรงนี้ พยายามไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน คุณอยากได้หลักที่มั่นคง รักระยะยาวๆ การเริ่มต้นใหม่กับงาน คุณเป็นคนฉลาดจริงๆ มีเขาไว้หรือไม่มีเขาไว้ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ในตัวคุณเองไฟ เพราะฉะนั้นคุณพยายามไปโฟกัสกับงานกับเงินได้เงินก้อนโตมาได้ยัง อาจจะมีโอกาสมีเกณฑ์ได้งานได้เงินก้อนโตหรือได้งานใหม่ๆ หรือถ้าคนทำงานอสังหาริมทรัพย์คุณจะขายที่ได้ ขายที่ขายบ้านกู้แบงก์ผ่านหมด แล้วได้งานใหม่งานใหม่นั้นนำมาซึ่งเงินทองที่มั่นคงคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนเก่ง อย่างนี้ โอเคเลยรักไม่มีไม่เป็นไรไฟขอให้มีกระตัง <laughs> สเต็ปของอาจารย์รักไม่มีไม่เป็นไรขอให้มีเงินแค่นั้นพอมีเงินเดี๋ยวอะไรต่างๆมันก็เข้ามาเองมีเงินไปซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวสวยๆทำตัวสวยๆเดี๋ยวผู้ชายก็มาเดี๋ยวผู้หญิงก็มา <laughs> เขาล่ะในเดือนนี้16 ถึง 31 มกราคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดคะความรักความสัมพันธ์ของคุณ โอ้มีความมั่นคงมีความมั่นคงมีการพูดคุยรักตัวเองค่ะหาความมั่นคงจริงๆหาเงินหาทองเบื่อกับความรักคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณให้ไปสิ่งที่คุณให้ไปนั้นมันไม่มีอะไรกลับคืนมาเลย ติดงานเดี๋ยวโทรกลับ มันไม่มีอะไรกลับคืนมาเลยเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับเป็นผู้ให้แต่พอเราจะ ออกจากความสัมพันธ์นี้เขาก็มาเหนียวมารั้งเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนเหมือนเดิมค่ะ อ่ะเขาล่ะคะ เขาล่ะ จะ take action กับความสัมพันธ์นี้ไหม เขามองคุณอยู่เขาเฝ้าสังเกตการณ์จากคุณเรื่อยๆเขาเลิกรักคุณ The Lover รัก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  เขาก็เสียใจในความรักครั้งนี้ที่มันไม่ได้เกิดการพัฒนาเขาอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วเขามีความลับเยอะเดี๋ยวหายพ้นเทศแล้วเขาเป็นคนมีเสน่ห์ความรักครั้งนี้อาจจะมีระยะทางมาเกี่ยวข้องด้วยรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมรักที่มีความแตกต่างรักที่มีคนโกหกเขาอาจจะมีใจให้กับคุณแล้วก็มีใจให้กับคนอื่นด้วยนะระวังด้วยนะ คุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศีเมถุนเขาอาจจะเริ่มต้นใหม่ๆอะไรกับชีวิตกับรักครั้งใหม่สามดาบเขาอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกระวังด้วยนะจ๊ะรักที่มันมีบุคคล3คนเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วเขาก็ยังไม่ถอนใจจากคนของเขาและคุณก็เป็นช้อยที่ดีเป็นตัวเลือกที่ดีเขาเลยกักไว้ทั้ง3คนเลยนะจ๊ะ คุณล่ะ จะ take action ไหม คุณจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ความต้องการแต่คุณจะเฉยๆนิ่งๆ The Devil คุณรักเขาจริงๆ The Devil คุณยังลุ่มหลงยังคิดถึงยังฝันเห็นยังวนเวียนรักกันกี่ครั้งเลิกกันกี่ครั้งใครสักคนมีเจ้าของแล้วคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือว่าครอบครัวคุณรู้จักกันมันเป็นความสุขได้ในการเติมเต็ม Six of Cups คนเก่าๆคุณจะกลับคืนมา มันกลับมาแน่สามดาบแต่คุณก็จะเจ็บเหมือนเดิมอะไรที่เคยทุกข์อะไรที่เคยระทมอะไรที่เคยเสียใจเศร้าใจช้ำใจสิ่งเหล่านั้นก็จะกลับคืนมาไอ้คนนี้กลับมา คนคนนี้กลับมาคุณก็ทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้มีความสุขขึ้นหรอกแต่คุณขาดจากเขาไม่ได้คนเก่าๆจะหวนคืนกลับมาเพราะตัดใจไม่ได้กลับมาก็เจ็บไปก็เจ็บก็เลยคิดว่าถ้ากลับมา มันทำให้ความในใจของคุณมันทุเราความเจ็บปวดมันทุเราลงก็ยังอยากได้ King of Pentacles คุณยังถือเขาไว้ในมือแน่นเลย ถือเขาไว้ก็เจ็บ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ อยู่ตรงไหนหัวใจคุณไม่เจ็บหรอกค่ะ มีอยู่ตรงไหนหัวใจก็เจ็บ คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ รักต่างวัย เป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนเก่าๆ ที่มีความผูกพันลึกซึ้งกันทางจิตวิญญาณ ทางใจ ทางจิต ทางเหมือนเป็น soulmate ซึ่งกันและกันอะเหมือนเป็นคู่กันนะ แต่เป็นคู่ที่เจ็บปวด เหมือนคู่เวรคู่กรรมอะค่ะ ประมาณนั้น แต่คุณรักเขานะ อะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่เขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไร The Hangman ค่ะ เขาทำอะไรไม่ได้ เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร ความรักนี้ถูกแขวนและรอคอย ระวังคุณกับเขาจะทะเลาะกันนะ เขาไม่แน่ใจ เขาไปโฟกัสกับงานกับเงินดีกว่า เขาพยายามจะเดินออกไป The Emperor <coughs> The Empress คุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดตั้งแต่เขาเคยมีมา <coughs> อาจารย์ขอโทษนะคะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนโปรไฟล์ดีฐานะดี คุณเป็นคนที่เขาเสียดาย เป็นคนที่ดีที่สุดที่เขามีมา หรือเขามี The Empress ของเขาแล้ว เขามีคนตัวจริงของเขาแล้ว เขามีคนที่เขารักอยู่แล้ว หรือเปล่า The Empress คือใคร ครอบครัว เขามีแม่ของลูกแล้วจริง ๆ นะ <coughs> คนคนนี้มีครอบครัวแล้ว <coughs> เขาเป็นคนรักครอบครัว แต่คุณเป็นเหมือนแม่เขาหรือมีความใกล้เคียงกับครอบครัวเขา คุณดูอบอุ่น คุณดูดี คุณดูแลเขาดีมาก จนเขาหลงไหล <coughs> เขาอยากกลับมาเริ่มความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง เพราะความผูกพันค่ะ ความในใจของคุณที่บอกเขาค่ะ บอกหรือยังว่าในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรอ่ะ บอกไปยัง คุณ เอางี้ คุณความในใจของคุณ คุณทำอะไรไม่ได้ ทั้งๆที่คุณรัก คุณเจ็บ คุณทรมาน คุณเสียใจ คุณวิ่งตาม คุณสิบดาบ คุณเจ็บนอนจมกองเลือดร้องไห้เศร้าโศกเสียใจกับความสัมพันธ์แบบนี้ บางครั้งอยากเดินไป ไม่อยากอยู่ตรงนี้มันเจ็บปวด จริงๆไม่อยากเดิน แต่ไม่อยากอยู่10เหรียญยิ่งอยู่ยิ่งทุกข์ยิ่งทรมาน มันไม่สามารถเป็นรักที่ดีได้ คุณอยากตัดใจจากใครสักคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวด หรือความสัมพันธ์ที่ไม่อาจเป็นจริง คุณรักเขา คุณบอกคุณรักเขา ฉันรักเธอ ฉันอยากได้ความชัดเจน ฉันพร้อมจะเจ็บอยู่ตรงนี้ ถึงท่านจะทุกข์ ถึงฉันจะทรมาน ถึงฉันจะเจ็บ แต่ฉันอยากมีเธอ เพราะฉันรักเธอ อ่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ ให้กับไฟแม่สิงห์ธนูไฟ มีการมีความรู้สึกว่าอยากมีรักอยากมีรักครั้งนี้ไว้ อยากหลุดพ้นหรืออยากปิดกั้น เพราะว่าความสัมพันธ์ต่อให้มันเดินไปทางไหนก็ไม่ได้ดี The Star ราศีกุม The High Priestess อ่ะไพ่บอกว่า อารมณ์คุณขึ้นขึ้นลงลงทำอารมณ์ให้นิ่งก่อนค่ะ พยายามโฟกัสกับสิ่งที่มีอยู่จริงเดินไปข้างหน้า The Star การเยียวยา การ balance แล้วไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเถอะ แต่อารมณ์ของคุณนะมันไม่นิ่ง เดี๋ยวมันอยากกลับ เดี๋ยวมันอยากเลิก เดี๋ยวมันอยากไปต่อ เดี๋ยวก็พอแค่นี้ อารมณ์คุณเป็นอารมณ์ไม่นิ่งเลย กลับมารักตัวคุณเองค่ะเก้าถ้วยมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ความรักที่มีก็เก็บไว้ในใจ ซ่อนไว้ในใจบอกใครก็ไม่ได้ เพราะเป็นความรักที่เป็นความลับ มันไม่สามารถบอกใครได้ว่าเราแอบไปรักคนมีเจ้าของ ถ้าใครเขารู้เข้าก็รู้ถึงไหนก็อายเขาถึงนั่น <laughs> รักคนมีเจ้าของรักได้ แต่ต้องไม่ทำอะไร ถ้าคุณรักแล้ว take action เราไปแย่งเขามามันก็ไม่ได้ถูกปะแต่ถ้ารักเขาเราควบคุมใจไม่ได้เรารักเขา แต่เรารักเขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเราเจ็บเรารักเองเจ็บเองนักเลงพอแบบนั้นได้ไม่เป็นไร แต่ถ้ารักเขาเราไปแย่งชิงหรือไปเอาของคนอื่นเขามาเป็นเจ้าของตัวเองไม่ได้นะจ๊ะไฟไพ่แนะนำว่า balance ตัวเองให้ได้ก่อน balance ความคิด balance จิตใจเอาชีวิตคุณสมาธิสติปัญญาให้นิ่งก่อน เพราะคุณยังไม่นิ่งไม่นิ่ง เดี๋ยววันนี้ 3 นาที4 status เลย เพราะฉะนั้นหาความนิ่งให้กับอารมณ์ความรู้สึกของคุณ นิ่งให้เป็นเย็นให้ได้แล้วคุณจะมีความสุขในทุกๆรัก เพราะว่ารักแล้วเราบางครั้งรักได้ชอบได้ แต่เป็นความรักที่เราไม่ครอบครองก็ได้นี่ ความรักที่บริสุทธิ์มันยากรู้ มันยากมากอาจารย์อาจารย์ที่อาจารย์พูดแต่ไม่อยู่ไม่จริงหรอก เออใช่ แต่เราทำได้ไหมล่ะ เราจะไปแย่งเขามาเหรอ มันไม่ได้นะ <laughs> โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ